New Pi ก็คือเหรียญ Pi Pi Coin เหรียญใหม่นะคะ เอ่อเป็นแบบไหน ก็ทุกคนก็แค่กดรับเนาะรับแล้วก็เก็บไว้ก่อนก็เขาให้อะก็กดรับแล้วก็เก็บไว้ก่อน
เมื่อทุกคนได้ลิงก์ที่ครูดาให้ไปแล้วเนาะ แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วนะคะ ก็ โปรแกรมอ่าก็จะ คือมันก็จะอยู่ใน App Store นะคะ หรือว่า เอ่อ Media Store ของของทุกคนในมือถือ ใครที่มีมือถือพูดง่ายๆมี iOS แล้วก็ เอ่อค่ะ Android นะคะ Android ก็จะมีทุกคนค่ะ ก็เขียนแค่ไปว่า Pi ไหมคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เนาะ เราก็กดดาวน์โหลด กด Open ก็พอกดมาดาวน์โหลดมาแล้วเนาะ ก็จะเป็นตัวเนี้ยค่ะ เออสิ่งที่ครูดาจะมาแนะนำวันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ คือวิดีโอที่เขาแนะนำตัวแรกเลย ว่าเราต้องทำอย่างไร ที่จะแนะนำให้ความรู้ตัวที่หนึ่งก็จะทำให้วันละนิดจิตแจ่มใสนะคะครูดาไม่สามารถทำให้ได้ทุกวิดีโอก็เริ่มแรกก่อนก็คือ ดาวน์โหลดมา แล้วก็ กดตรงนี้ค่ะ เยอะๆเอ่อทุกทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมง เพื่อยืนยันว่าเราไม่ใช่เป็นเอ่อหุ่นยนต์นะคะ ก็กดเก็บไว้ก่อนน่ะ ใช่ไหม ทีนี้เรามาดูนะคะ ตามวิดีโอนี้เนาะเราก็ทำไว้ให้ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจะทำตัวแล้วเราใช้จ่ายจ่ายอย่างไรตอนหลัง เวลาเราเรากดจะเขาเรียกว่าขุดอะค่ะ เวลาขุดก็ให้กดตรงนี้ค่ะ นะคะ กดตรงนี้ทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะให้ยืนยันตัวตนของเราว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์นะ ไม่ใช่ เอ ไอ นะคะ ไม่ใช่หุ่นยนต์เนาะ ตรงนี้นะจ๊ะ
เขาเนี่ยจะมาอธิบายว่าอัตราการขุดรวมของคุณน่ะนะคะคำนวณ อย่างไร นะคะ จากส่วนประกอบต่างๆอย่างไรนะคะ ในหนึ่งบาทมีกี่สลึง กว่าจะถึงหนึ่งพาย กว่าจะถึงหนึ่งบาท ก็นี่ก็เหมือนกันค่ะ นะคะเขาก็ ประมาณเดียวกันเขาก็ต้องค่อยๆเก็บบางคนไม่ใช่อยู่ทีเดียวได้พอหนึ่งเลยนะคะ ต้องค่อยๆจากหนึ่งสลึงหนึ่งสลึง จนครบ ร้อยสลึง ร้อยสลึงก็ได้หนึ่งบาทสมมตินะคะ แต่คุณจำไม่ได้แล้วว่าหนึ่งสลึงหนึ่งบาทมีกี่สลึง ใครจำได้บ้างก็คอมเมนต์มาให้คุณดาหน่อยเนาะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่จะให้รายละเอียดเราทั้งหมดอะค่ะ ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกับการอัตราการขุดของคุณนะคะ จากที่นี่ตรงนี้นะคะ คุณก็จะเข้าใจได้ว่าอัตราการขุดทั้งหมดของคุณน่ะคำนวณจากปัจจัยนำหลักสามประการนี้นะคะ สามประการนี้
Main inputs, base rate, boosters, and
ก็คือ base rate ก็คือตัวนี้ booster แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ที่สองแล้วก็ตัวนี้
and rewards,
แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูราย
and
ละเอียดของแต่ละ
explore and interact with each of them.
ตัว เรามาใช้เวลาสำรวจหน้าที่ของแต่ละตัวกันนะคะว่าจะทำงานแบบไหน ก็มาเริ่มต้นที่การสรุปด้านบนนี้เนาะ
We'll start with the summary at the top.
ด้านบนนี้ ตรงนี้จะทำให้เราเห็นภาพนะ เห็นภาพรวมมาบนสุดก็คือเวลาที่เขาเมื่อกี้ค่ะ ตรงนี้เนาะเนี่ยก็คือเวลาที่เราได้ทำการขุดครั้งสุดท้าย
Back to
อันนี้ที่เป็นสีแดงในกรอบนี้นะคะ ว่าต่อชั่วโมงเนี่ยเขาทำงาน ให้ขุดให้เราได้เท่าเร็วเท่าไหร่ and the overall calculation แล้วนี่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะคำนวณโดยรวมนะคะ ก็จะคำนวณโดยรวม และการคำนวณโดยรวมที่โดยที่อัตราการขุดทั้งหมดของคุณเท่ากับอัตราการขุดพื้นฐาน พอตัวนี้เสร็จก็จะคูณด้วยเอามาคูณด้วยตัวนี้ค่ะ
Total mining rate equals the base mining
ก็เท่ากับ ผลที่ออกก็คือตัวนี้ค่ะ อันนี้คือความเร็วที่เราได้แล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ base rate เนี่ยนะคะ ก็คือที่มันเริ่มต้นของเราอะค่ะ ตอนที่เราเริ่มเข้ามาน่ะ แล้วตรงนี้อัตราอัตรานี้นะคะ อัตราตรงนี้ rate เนี้ย เอาเป็นว่าพูดภาษาไทยเรา rate เนี้ย rate ก็คือค่าราคาเนี้ยค่ะ จะถูกคำนวณแบบ dynamic โดยพิจารณานะคะ จากจำนวนผู้บุกบุกเบิก โดยรวมทีมกำลังขุดอยู่ในปัจจุบันและรวมทีมรวมที่มีอยู่ และเหนือที่จะแจกจ่ายเพราะตรงนี้มันอยู่ที่ทีมของเราด้วยนะคะ ก็เวลานักเรียนเวลาทุกคนให้ Account ของตัวเองไป เขาก็จะไปทำงานถูกต้องไหมคะ ขุดกันนะคะ ขุดกัน แล้วทีนี้เขาก็เราเข้าใจเขาแบบ dynamic เนาะ เหมือนเล่นโยคะแบบ dynamic ก็จะแบบมีความแรงอะ dynamic คำว่า dynamic ก็คือแบบแรงเร็วแบบไหนอะไรแบบนั้นนะคะ ก็จะคำนวณมาจากตรงนั้น การทำงานของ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 สมาชิกในทีมของแต่ละคนนะคะ ที่จะขุดเข้าหาตัวเอง เมื่อขุดแล้วก็คำนวณตรงนี้ก็จะมามามาที่ผู้บุกเบิกบุกเบิกด้วยนะคะ โดยพิจารณานะคะตามนี้เนาะขณะที่เขากำลังทำอยู่ในปัจจุบันนะคะ โอเค เมื่อรวมกับกิจกรรมการขุดอัตราการขุดพื้นฐานทั้งระบบจะถูกปรับแบบ dynamic ต่อชั่วโมงที่มันคำนวณเนี่ย ค่าตรงนี้มันมาจากไหน นี่คือสิ่งที่เขาให้มา หกสิบห้าพันล้าน ใครขุดได้ขุดเอา ตัวนี้เพื่อที่จะเกิดการ balance เนี่ยนะคะเราจะต้องเอ่อมีการเจริญเติบโต grow นะคะแล้วก็การเข้าถึง accessibility แล้วก็อายุยืนยาวคือมีการใช้งานที่ยืนยาว แล้วก็แรงจูงใจระยะยาวที่จะทำสิ่งนี้ต่อไปนะคะ
Longevity, and long-term incentives. Additionally, it right-sizes the pioneers' rewards for contribution to the network.
Next, let's visit the booster section.
อ่ะ ต่อไปเรามา ดูในส่วนนี้นะคะ
While the base mining
คืออะไรบ้าง booster คืออะไร
rate stays constant for
ในขณะที่ฐานการขุดเนี่ยนะ ฐานการขุดก็มาจากตรงนี้เนาะ พื้นฐานเนี่ยจะคงที่สำหรับคุณทุกคนผู้บุกเบิกในแต่ละเดือนเนาะ มีหลายวิธีที่ผู้บุกเบิกสามารถสามารถเพิ่มพลังการขุดอะค่ะเขาเนี่ยใช่ เพิ่มพลังการขุดของตนได้เป็นรายบุคคล เรามีพลังการขุดเพิ่มเติมได้แบบ ไหน
individually boost their respective
เราสามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้อะค่ะ อ่ะ อันแรกคือ Pioneer เนี่ยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ข้อกำหนดแรกนะคะในการปรับ booster หรือขุดพายเลยคือการขุดที่ใช้งานอยู่เนี่ยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
Or mine any Pi at all.
เนาะ การทำเหมืองนะคะ การทำเหมืองอย่างแข็งขันถือเป็นหัวใจสำคัญของผู้มีคุณธรรม อืมเราก็ต้องมีคุณธรรมในการทำเนาะ เหมือนครูดาเนี่ยแบบเนี่ยแจกจ่ายทุกคนไปแล้วทุกคนก็ไปแจกจ่ายลูกหลานตัวเองต่อ เราค่ะ จริงๆครูดาสามารถใช้ account อื่นได้ด้วยนะถ้างกอะแต่ครูดาไม่ค่ะ ลูกเหรอสามีเหรออะถ้าจะทำไม่ทำก็แล้วแต่เขา เราบอกแล้วทุกคนค่ะ แต่เรามาเพื่อแบ่งปันในส่วนของครูดาในครอบครัวโอเค ที่ครูดามีอยู่ก็เลี้ยงครอบครัวได้แล้วก็จบเนี่ยค่ะ เราต้องแบ่งปันให้ชาวโลกให้ทั่วถึงกันนะคะ นี่นะคะมันเป็นการทำเหมืองทองคำบนมือถือของเราขุดกันบนมือถือนะคะ ดังนั้นผู้บุกเบิกจะต้องต่ออายุการขุดทุกวันเพื่อที่จะขุดพายต่อไป โอเค ก็จากตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะบ่งบอกว่าผู้บุกเบิกกำลังทำเหมืองอย่างแข่งขัน เห็นไหมคะ ตรงนี้บอกว่าเราทำอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์
The Security Circle Booster
อ่ะ security ก็คือความปลอดภัยนะคะ ความปลอดภัยในการขุดเนาะ booster วงกลมนี้นะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วมันเป็นความปลอดภัยที่ได้มาจากจำนวนผู้บุกเบิกในเครือข่ายของคุณ อ่ะ ผู้บุกเบิกเนาะ ที่รู้ ที่คุณรู้จักและไว้วางใจ โอเค เราต้องรู้จักนะคะแล้วก็ไว้วางใจพวกเขาในการทำงานด้วย
is derived from the number of pioneers in your network that you know and trust.
เออ
Pi's
ที่อยู่ออนไลน์กับเราแล้วเราไว้วางใจนะคะ ตรงนี้ค่ะ ความปลอดภัย security วง วงการรักษาความปลอดภัย อาศัยความไว้วางใจระดับโลกครับนะคะ
graph, which is aggregated from the
นี่มาสอนคือคือมาให้ความรู้ คือถ้าผู้คนธรรมดาที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยจะทำไม่เป็นล่ะ ถึงไม่ได้โอกาสสิ่งเหล่านี้ คนที่เก่งเท่านั้นที่จะได้ เอาเป็นว่าคนที่ไม่ไม่รู้เรื่องก็แค่รับบุญร่วมไปกับครูดาแล้วกันเนาะ ซึ่งรวบรวมมาจากกลุ่มรักษาความปลอดภัยและหลายล้านกลุ่มของผู้บุกเบิกแต่ละราย
millions of intertwining security circles of individual pioneers. Thus, a pioneer
โอเค ความปลอดภัยนี่นะคะ rely on global trust ก็คือเราจะต้องให้ความไว้วางใจอะค่ะ ความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจนะคะ นอกจากนี้ผู้บุกเบิกสามารถบล็อกพายของตนโดยสมัครไว้เพื่อรับสิทธิ์ในการขุดในอัตราที่สูงขึ้นอีก เพราะคนที่ทำเป็นเนี่ยเขาสามารถเขาสามารถล็อกอะค่ะ เวลาอะไรนู่นนี่เพื่อที่จะทำให้แบบขุด ขุดเอ่อได้แบบเร็วขึ้นไปอีกอะค่ะ แล้วก็โกยเมื่อกี้บอกกี่พันล้านหกสิบห้าพันล้านเนาะ เราเนี่ยสามารถตั้งค่าเพิ่มการล็อกของเราได้นะคะ โดยการแตะที่ตรงนี้อ่ะ เปอร์การล็อกตรงนี้นะคะ มันทำให้เราได้เปอร์เซ็นต์นะคะ เราได้เปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้น เปอร์เซ็นต์และระยะเวลาเท่ากับการขุด lock up ที่สูงขึ้น เราตั้งเวลาการขุด lock up ที่สูงขึ้น ก็จะยิ่งเปอร์เซ็นต์การล็อกนะคะ up สูงขึ้นในระยะเวลาการล็อกนานเนี่ยนะคะ เอ่อ ขึ้นเนี่ยนะคะ boost การขุดล็อกก็จะยิ่งสูงขึ้นเหมือนกันอ๋อตามตรงประเด็นอยู่แล้วล่ะเนาะ เราก็ต้อง boost การขุดก็จะเร็วขึ้น ตรงนี้นะคะเมื่อกี้ถ้าเราไม่ตั้งค่าตรงนี้ก่อนที่เราจะโอนค่าไปใช้งานนะคะ เราไม่สามารถ
Finally,
เอ่อทำได้นะคะ ตรงเนี้ย ถ้าตรงนี้บอกว่านะคะ เราไม่สามารถเปลี่ยนค่าได้นอก เราไม่สามารถเปลี่ยนค่าตรงนี้นะคะ เป็นโน่นนี่ได้ หมายถึงว่า นอกเสียจากการเป็นการเพิ่มค่าให้สูงขึ้นก่อน เราต้องเพิ่มค่าตรงนี้ให้สูงขึ้นก่อน เราถึงจะทำได้ตรงนี้ โอเค โอเคเนาะ เราก็ต้องเข้าไปกด lock up ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะทำสัญญา โอเคครูดากดเนาะ ยืนยันการให้สัญญาเมื่อแตะ commit lock up ก็คือเมื่อเราแตะปุ่มมันจะมีแบบนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอเรากดเมื่อกี้เนาะที่ครูดาพูดอะ ก็พอเราล็อกเสร็จแล้วมันก็จะยืนยันการให้สัญญาตัวนี้ค่ะ เราก็กดตรงนี้ค่ะ commit lock up เนี่ยค่ะ เนาะ มันก็จะให้เราทำตามไปทีละสเต็ปเลยนะคะ แล้วทีนี้เวลาเราเข้าไปแล้วมันก็จะมีตัวนี้ค่ะ Pi Browser มันจะทำให้เราดาวน์โหลดตัวนี้มา ก็จะมี Browser ก็จะมี Wallet Wallet ก็คือตัวกระเป๋าตังค์ ซึ่งเดี๋ยวครูดามาทำวิดีโอให้อีกทีหนึ่งว่าเราจะใช้ Pi อย่างในการซื้อของอะไรอย่างไรนะคะ ในที่สุดเนี่ยนะคะ หรือว่าสุดท้ายเนี้ยส่วนรางวัลจะนำมานำเสนอเพิ่มเติม วิธีที่ผู้บุกเบิกสามารถเพิ่มการขุดของตนได้ โอเค ข้างล่างตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเพิ่มเติมได้
Mining rates. Again,
แล้วก็สุดท้ายนี้ขอย้ำอีกครั้งว่าผู้บุกเบิกจะต้อง ขุดแร่ทุกวันจึงจะได้รับอัตราการขุดใดๆเลย Uh, why must be meaning there are order and receive any mining rate add on ค่ะ
Pioneers must be mining daily in order to receive any mining rate at all. This one point oh figure
โอเค วันก็คือตรงตรงเนี้ยแค่ตัวเลขหนึ่งนี้นะคะ ตรงเนี้ยหนึ่ง point เนี่ย แสดงให้ถึงการขุดรายวันที่ใช้งานอยู่ ตรงเนี้ยค่ะ ตรง point สีแดงเนี้ย
This part
ทีนี้ this part ก็คือส่วนนี้นะคะมาดูต่อเนาะว่าระบุถึงรางวัลสำหรับทีมผู้อ้างอิงที่ใช้งานอยู่ของคุณ ตรงนี้นะคะ ในทีมของเราที่ใช้งานอยู่ของเราเนาะ
indicates rewards for your active referral team.
อ่ะตรงนี้เราก็ invite เราเชิญคนไปกี่คนนะคะตรงนี้ค่ะครูดาพูดไปแล้วกันเนาะเพราะครูดาเห็นปั๊บครูดาก็เข้าใจแล้วตรงนี้ เราเชิญคนไปกี่คนตรงนี้เราก็จะเห็นนะคะ red red form นะคะตรงนี้บอกเจ็ดคนอ่ะอ๋อก็จะคูณให้เราอะค่ะ คูณด้วย ศูนย์จุดสองห้า นะคะเขาเขาเขาตั้งเรทไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็เนี่ยค่ะ คูณด้วย ศูนย์จุดสองห้า ตัวนี้เนาะ ทุกคนก็จะได้ตัวนี้หมดกัน การเตือนให้ทีมผู้อ้างอิงที่มีอยู่การทำงานคุณอย่างจริงจังช่วยเพิ่มอัตราของคุณด้วย เพราะเราจะเตือนเมื่อว่าเราเตือนคนอื่นเนี่ย ก็คนก็จะทำงานตลอดอะค่ะ เพราะคนทำงานตลอดเนี่ย เราก็จะได้เพิ่มเติมไปด้วยเมื่อเขาขุดนะลูกทีมเราขุดอะเนาะค่ะเอาคุณดาก็ทำเล่นๆอะมันก็เนี่ยค่ะ เออ มันก็มีรายละเอียดเยอะอยู่นะเนี่ย ถ้าเราอ่านเนี่ยค่ะ แล้วครูดาวดูศึกษาไปทีละตัวแล้วมาอธิบายทุกคนพร้อมกันเนาะค่ะ ไว้วันหน้าค่ะ โอเคเนาะ นี่นะคะเนี่ย Pi เบราว์เซอร์นะเบราว์เซอร์ตัวนี้ในเนี้ยจะมีจะมีโอ้อีกเยอะเลยที่เราจะต้องรู้อะค่ะ ว่าเวลาเราใช้เงินหรือใช้งานมันต้องมามาทำอย่างไรนะคะ ก็จะอยู่ในนี้นะคะ อันนี้คือเบราว์เซอร์ให้ดูหน้าตา พอดีแอปในคอมเปิดไม่ได้อะค่ะ เป็นไรไม่รู้อะเนี่ยค่ะ ก็จะมีเบราว์เซอร์ตัวนี้ แล้วเบราว์เซอร์ตัวนี้คืออะไรใช้งานยังไง เดี๋ยวไว้วันหน้ามาอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค